โอเคค่ะ มาถึงเรื่องที่ 3 ดีกว่า
ครับผม
เรื่องที่ 3 ครูมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคน
มีผู้ช่วยด้วย
ผู้ช่วย
คนนี้คุ้นมาก
โอ้
เชิญเลยค่ะมาพี่เชอร์มาแล้ว
ตกใจมาแล้ ว มาเสียงดังเลยครับ
ไม่ ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ว้าว
ขออนุญาตนะคะได้ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่เชอ
ก็เชอปราง BNK48 ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
กัปตัน BNK48 ค่ะ
เย้
ก็เมื่อวันที่ 29 เมษายนปี 61 เนอะเชอได้พา กลุ่มใหม่ น้องๆ กลุ่มใหม่ มาแนะนำตัว ไปเรียบร้อยเนอะตอนนั้น ก็เป็นอะไรที่ดีใจมาก ๆ ที่ครอบครัว BNK48 ของพวกเราก็ค่อย ๆ เติบโต ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ กำลังต้องบอกว่าทีมทั้งสองทีมที่ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้พวกเราก็มีความลำบากตรงที่ว่า member ไม่พอในการที่จะออกอีเวนต์ไปด้วยและทำ theater ไปด้วยจริงๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เชออยากจะแนะนำเด็กๆกลุ่มใหม่ให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันค่ะ ขอเชิญ BNK48 3rd Generation ค่ะ
เย้ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้มาก่อนเลยครับเนี่ย
ก็น่าจะเป็นให้พี่ๆสื่อได้กับได้เจอน้องๆก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะ แล้วก็วันนี้จริงๆก็คือเป็นวันเปิด theater และกลุ่มคนที่จะมา support theater เป็นหลักก็คือ
น้องๆกลุ่ม
น้องๆ Third Generation หรือรุ่นที่ 3 ของพวกเรา BNK48 ด้วยค่ะ
ก็น้องๆมีทั้งหมด 19 คน
ใช่แล้วค่ะ พร้อมจะแนะนำตัวกันหรือยังคะ
น้องบอกพร้อมก็ได้ค่ะพี
ตื่นเต้นน้อง่ตื่นเต้นหายใจเข้าลึก
พร้อมก็ได้ค่ะพี่น้องตื่นเต้น
ไม่ต้องรีบนะคะทุกคนกันไหว้สวัสดีอะไรอย่างนี้
สวัสดีทุกคนพร้อมกันก่อนสักรอบหนึ่งแล้วกันเนอะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เชิญคนแรกแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วชิราพรพัฒนาพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ อายุ 21 ปีแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้ อย่างนี้ ให้ทุกคนตอบมาว่าใจนะคะ
ค่ะ
ใจค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอานะคะ
ค่ะ
บังเอิญ บังเอิญ บังเอิญติด
ใจ
ใจ ติด
ใจ
ใจ ติด
ใจ
สวัสดีค่ะ เอิญ BNK48 ค่ะ
เย้
เพลงเก่ามากนะคะ
น้องเอิญค่ะ
มาพร้อม catchphrase ด้วยนะคะ
เก่านะไม่ใช่เก่าหนูไม่ได้พูด
เออ
น้องสั่นแล้วนะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภศรสิริปานีชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะคะ อายุ 18 ปีค่ะ ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดคำว่าเอิร์ธนะคะ
ค่ะ
ชะเอิร์ธแปลว่าโลกรักโลกรัก
เอิร์ธ
รัก
เอิร์ธ
รักอะไรนะคะ
เอิร์ธ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ BNK48 ค่ะ
เย้
น้องเอิร์ธนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอิสรีทวีกุลพานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่ออีฟ อายุ 17 ปีค่ะ ก็ถ้าอีฟทำมืออย่างนี้ให้ทุกคนพูดคำว่าอีฟนะคะ
ค่ะ
We wish you a Merry Christmas
Eve
We wish you a Merry Christmas
Eve
and a Happy Christmas
Eve
สวัสดีค่ะ อีฟ BNK48 ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทภักกิติรัตนาวิวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟรมค่ะ อายุ 15 ปีค่ะ ก็เข้าแคฟเฟ่เอ้ย <laughs> เข้าคาเฟ่เลยนะคะ เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่เฟรมนะคะ สวัสดีค่ะ เฟรม BNK48 ค่ะ
ว้าว
เหนอมาเชียว
สวัสดีค่ะ นางสาววิรันพัฒน์ธรรมลงพันธวณิชชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ ก็ถ้าเกตทำมือแบบนี้ให้ทุกคนพูดว่าเกตน่ารักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอมบาดาบิงบาดาบุ้มบาดาบุ้มบาดาบิง เกตขอสั่งให้ทุกคนพูดว่ากักหน้าเรส
เกสน่ารัก
กักหน้าเรส
เกสน่ารัก
สวัสดีค่ะ เกต BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาตลีประเสริฐธีรชัย ชื่อเล่นชื่อฮูปนะคะ ถ้าหนูพูดจบว่า ถ้าหนูพูดว่าฮูล่า ให้ทุกคนตอบกลับมาว่าฮูปนะคะ
ค่ะ
3 4 ตัวกลมกลมอ่ะ มีรูตรงกลาง ไม่ใช่ห่วงยางแต่ว่าเป็นฮูล่าฮูแต่ว่าเป็นฮูล่าอะไรนะคะฮู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะฮู BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าเข็มค่ะ นางสาวชนิการบุษดีค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ ก็เข้า catchphrase เลยนะคะ งมเข็มในมหาสมุทรคงจะยาก ถ้าไม่อยากลำบากมางมรักในใจเจ้าเข็มได้นะเจ้าค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ ชื่อนักกีตาสนมรุชื่อเล่นชื่อว่าจีจี้นะคะ อายุ 14 ปีค่ะ ก็ถ้าจีจี้ยื่นมือไปให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนพูดคำว่าจีจี้นะคะ
ค่ะ
แบตหมดให้เดินไปหาฟัก แต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหา
จีจี้
ให้เดินมาหาใครนะ
จีจี้
อย่าลืมเดินมาหาจีจี้กันนะคะ สวัสดีค่ะจีจี้ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวยานิสาเมืองคำชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่างอายุ 17 ปีค่ะ ถ้าหนูพูดจบให้ทุกคนพูดคำว่าข้าวฟ่างสองรอบนะคะ
ได้ค่ะ
ข้าวสวยก็ไม่ใช่ ข้าวหอมก็ไม่ใช่ ข้าวเจ้าก็ไม่ใช่ แล้วข้าวอะไรนะข้าวอะไร
ข้าวฟ่าง
ขอบคุณค่ะ ข้าวฟ่าง BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐธัญญาดุลยพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ ถ้าหนูพูดจบนะคะ ให้ทุกคนตอบกลับมาว่ามีแล้วนะคะ
ค่ะ มีแล้ว
ค่ะมีแล้วค่ะ
กุมภาก็แล้ว มีนาก็แล้ว และตอนนี้ทุกคนมีมีนในใจกันหรือยังคะ
มีแล้ว
ไม่ได้ยินเลย มีหรือยังเอ่ย
มีแล้ว
ขอบคุณค่ะ มีน BNK48 ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ โมเน่ค่ะ ภาริตาลีเรื่องกุลอายุ 12 ค่ะ ถ้าหนูยื่นมือไปให้ทุกคน ให้ทุกคนพูดว่าโมเน่โมเน่นะคะ
ได้ค่ะจ้าโมเน่โมเน่
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน มานี่ก่อน มานี่ มานี่
โมเน่โมเน่
มานี่ มานี่
โมเน่โมเน่
อีกรอบนะคะ มานี่ มานี่
โมเน่โมเน่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โมเน่ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิพิชาพิพิธเดชา ชื่อเล่นชื่อปาเอยาอายุ 15 ปีค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือไปให้นะคะ ให้ทุกคนพูดว่า เอ้ยนะคะ
เอ้ย ได้จ้ะเอ้ย
ทุกคนคะหนูชื่ออะไรนะคะ ปาปายะ
เอ้ย
ปีรัญญา
เอ้ย
ปาเอยา
เอ้ย
เออ ถูกแล้ว สวัสดีค่ะ ปาเอยา BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสาริสาวรสุนทร ชื่อเล่นชื่อแพม อายุ 17 ปีนะคะ โอเค ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนช่วยพูดว่าแพมด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
แพมพาราแพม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 สวัสดีค่ะ แพม BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กนะคะ ชื่อเด็กหญิงพิทยาพรเกียรติธินันท์ค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหนูยื่นมือให้ขอให้ทุกคนพูดว่ารักแพนเค้กนะคะ แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ ถ้าอยากได้เราเป็น baby ต้องพูดว่า
รักแพนเค้ก
อะไรนะ
รักแพนเค้ก
รักทุกคนเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะแพนเค้กBNK48ค่ะ
สวัสดีค่ะ พีคภูสิตาวัฒนากรแก้ว อายุ 16 ปีค่ะ ทุกคนเคยฟังเพลง 10 20 30 40 ไหมคะ
เคยค่ะ
งั้นมาช่วยนันลองนะคะ 1 2 3อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40 ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวย มาช่วยพีคด้วยพีคติดอยู่ในใจทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พีค BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ นิชาลีวชิราเพทูลค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่าพิมพ์นะคะ แล้วก็ช่วยตอบคำถามหนูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แตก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 เสียงอะไรนะ เสียงอะไร เสียง
พิมพ์
เสียง
พิมพ์
ได้ยินเสียงพิมพ์แล้วรักพิมพ์ด้วยได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ รักแล้วห้ามเลิกรักนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ BNK48 ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ พิญญาดาจึงการจนาป๊อปเปอร์นะคะ อายุ 21 ปีค่ะ ทุกคนคะป๊อปมีเรื่องสงสัยค่ะ ช่วยตอบกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนชอบป๊อปคอร์นไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วชอบป๊อปอายไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วป๊อปเปอร์ล่ะคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะป๊อปเปอร์ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐธิดาอาสนานิค่ะ ชื่อเล่นชื่อยาหยีอายุ 18 ปีค่ะ ถ้าหยีชูมือขึ้นมาแบบนี้ ให้ทุกคนพูดว่ายาหยีนะคะ
ค่ะ
ยาหยีหมายถึงที่รัก คันบ่มีไผฮักใครมาฮัก
ยาหยี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยาหยี BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตนะคะนพรดาเลิศวิริยาพรอายุ 15 ปีค่ะ ทุกคนคะทุกคนคะถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนพูดคำว่าเกิดนะคะ
เกิดได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามใครไม่เกิดแต่โยเกิดโยเกิด
เกิด เกิด
โยเกิด
เกิด
ใครไม่เกิดแต่โยเกิดนะคะ สวัสดีค่ะโยเกิร์ต BNK48 ค่ะ
ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมาก
นี่ก็คือ BNK48 รุ่นที่ 3 นะคะ ทั้ง 19 คนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องๆ น้องๆ ที่เป็นน้องๆ ของพี่ๆ นะคะ แล้วก็เป็นน้องๆ ของทุกคนด้วยนะคะ ก็คืนนี้นะคะจะเปิดโซเชียลมีเดียของน้องนะคะ ก็ฝากกันติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ โอเค
เด็กสมัยนี้โตไวนะคะเนี่ยขนาดส้นสูงแล้วนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างพี่
โอ้แต่ catchphrase ทุกคนสร้างสรรค์นะคะโอ้รู้สึก
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจประทับใจ
ใช่
น้องก็ตื่นเต้นกันมาก ๆ ไง หลังจากนี้ก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของทั้ง BNK48 รุ่นที่ 3 แล้วก็พวกเราทุกๆคนด้วยนะคะ รวมถึงทางOfficial ทั้งเพจ ทั้ง Instagram Twitter YouTube Channel มีทุกทางให้ทุกคนได้ติดตามข่าวสารกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากจริง
ค่ะ
ๆ นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราก็จะขอถ่ายรูป
ถ่ายรูป
รวมกันสักนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เข้าแถวเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะ ขอฝากซิงเกิล Heavy Rotation ด้วยนะคะ ตอนนี้
นี่ไง
เจียมยอด
ฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะคะ ก็มีให้ดูได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ #อะไรก็ Heavy ได้ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ
ค่
อ่ะต่อเป็
ครับผมให้
ะ
นของน้องๆก่อนนะคะแถวหลัง
น้องก่อน
แล้ว
ยืนเลยยืนตรง
ใช่แล้วคนตากล้องทางไหนยกมือด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางนู้นนะคะ แล้วก็หลังจากนี้พวกเราก็จะมี school tour มาเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยไปตามที่จังหวัดต่างๆด้วยนะคะ
มือเป็นศูนย์ครับ
มือเป็นศูนย์อย่างนี้นะคะ
เดินลงมา
โอเคค่ะ อยู่ตรงระดับพุงตัวเองพุงตัวเอง
หนูไม่มีพุงค่ะน้องบอก
ไม่มีพุงดีมากค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สองสาม สองสาม ทีนี้ฟรีสไตล์สักรูปไหม
แบบเฮฮาเฮฮาหนึ่งรูป
ให้ค่ะหนึ่งลูกหนึ่งสองสามแห่
หนึ่งสองสาม
ก็คือ 5 บาทไปแล้ว 10 คนค่ะ
จริง
ล้อเล่น
อ่ะ ชูเลขสามกันหน่อย
เลขสามสามเดียวกันไหม
อ่ะ สามสามวันนี้ก็ได้นะ
มีโอเคมี 3 เอา 3 ไหนคะ
โอเค เอาอะไร
เอา 3
สามนี้
โอเค
ปกติเนาะ3ปกติ
love
สามปกติ มือเดียวก็พอ มือเดียวก็พอ
เอาให้เป็นเลข 3 นะลูกนะ
โอเค
เราลูกเสือสำรองเราจะทำความดี
ใจเย็นนะคะพร้อมกันนะ
เราใช่เลยนะเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอพวกเราพี่ๆ
เย้
แล้วก็ชื่อให้นินของพวกเราคุณครูปิ่มด้วยนะคะ โอเคค่ะ กล้องตรงกลางเนาะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ขอน้องๆลงไปพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะมีการติดรูปกันเนอะก็ฝากด้วยนะคะเชิญเลย